การทดสอบการยุบอัดตัวของดิน Consolidation test วัดวงแหวนตัวอย่าง หาเส้นผ่าศูนย์กลางวงแหวนตัวอย่าง
บ่อน้ำเนี้ยไว้ใช้กับ กระสอบเข้ากับ ไอตัวน้ำ ไอ้ ว่ายน้ำมันคือ
และนำแหวนตัวอย่าง ไปชั่ง
อ่อนอีกแล้วหนึ่ง
จากนั้น นำแหวนตัวอย่าง ทาด้วย สารหล่อลื่น หรือจาระบีก็ได้ และนำวงแหวนตัวอย่างไปกดที่ ดินทดสอบ ที่คงสภาพ จากนั้น ใช้เลื่อยเส้นลวดตัดแต่งหน้าดินให้เรียบ
ทำได้ดีนะ เอาแล้วก็คือรถเมล์มาเลย วันนี้ กินมา เอาอย่างไร
แล้วจึงนำไปชั่ง ที่เครื่องชั่ง
ก็รู้แล้ว
และนำชุด
ที่เครื่องไอ้นี่
Consolidation Cell
โซฟาน่ะ
ใส่ตัวอย่างดินลงไป
เนี่ย SGS
ประกบด้วย แผ่นหินพรุน 2 แผ่น
ไม่ได้
และทำการประกอบ Consolidation Cell
ชื่อบริษัทเหรอ น้ำหนึ่งเหรอคืนนี้น้ำหนึ่งไปนอนเลยนะ ลงไปในโปรแกรมแล้วเหรอ น้ำหนึ่งลงไปแล้วยัง ตอนทำโปรแกรม
จากนั้น เติมด้วยน้ำกลั่น ในปริมาณที่พอดี
ลอง ดูของตัวเองก่อน
ปรับระดับแขนงัด
ก็ไปดับข้างล่างได้นะ
ให้ได้ระดับแนวราบ ของตุ้มน้ำหนัก
วันนี้เป๊ะเลยนะเนี่ย ทีนี้ก็ลงมาเป๊ะเลยเป๊ะเลย
จากนั้น นำดินตัวอย่าง ไปขึ้น แท่นกด ปรับค่าไดอัลเกจ ให้ได้0จากนั้นวางน้ำหนักขั้นแรกลงไป และคลาย ตัวยันแขนกด
เอาเทียบเป็นงานจะเป็นที่ระบาย
และทำการจดบันทึกค่า โดยใช้เวลา 15 วิ 30 วิ 1 นาที 2 นาที 4 นาที 8 นาที 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง และ 24 ชั่วโมง เมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้ว นำตุ้มน้ำหนักขั้นที่ 2 และทำการจดค่า แบบตอนขั้นแรก ดังเวลาที่บอกไปดังกล่าว หลังจากการทดสอบเสร็จ นำตัวอย่างดินขึ้นชั่ง และหาค่าต่อไป